สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะเปิดนะครับ ดูเวอร์ชัน Windows ครับ ว่าเป็นเวอร์ชันไหนนะครับพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้คุณมาที่นี่เลยครับตรงนี้ครับโลโก้ Start Windows ตรงนี้นะครับ จากนั้นครับคลิกขวามาครับ มาที่นี่ครับ Terminal ตรงนี้ครับ หรือว่าจะใช้เป็นแอดแอดมินก็ได้นะครับ จากนั้นครับเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ครับให้เราพิมพ์ไปเลยครับ win อย่างนี้ครับ W I N แล้วก็ตามด้วย V E R ครับ WinVer นะครับ ก็จะปรากฏบอกระบุเวอร์ชันนะครับ จะเป็นหน้าต่าง about Windows ครับ ซึ่งจะบอก Microsoft Windows เวอร์ชันนะครับ สอง สอง S นะครับ ก็จะมีเวอร์ชันนะครับที่เป็นตัวเลขนะครับ หรือว่าเป็นวงเล็บนะครับ build เท่าไหร่ สองสองหกสอง ว่ากันไปนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นอะไรแบบไหนนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์แบบไหนก็จะ Windows Pro นะ อย่างของผม แต่ถ้าใครเป็น Home ก็จะขึ้นเป็น Home อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วข้างหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรใหม่ ก็อย่าลืมรับชมสำหรับและติดตามกันไว้นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ